ตอนที่หนูอ๋อไม่พูดเลยค่ะคนคุ้นมากเขาได้แล้วตอนหนูบวงสวงอ่ะหนูก็สับเรื่องนี้แหละไปเลยจ้าเราเล่าเ่อเลยจ้าค่ะนิทานสวยมากขอบคุณค่ะเราเล่าเรื่องเลยจ้ามีคนจีบหรือยังคะคือมันมีคนจีบแต่ว่ามันอธิบายไงดีคือตอนนี้หนูก็เริ่มคิดแล้วว่า เป็นเพราะว่ายังไม่เจอคนที่ถูกใจหรือว่าจริงๆแล้วคือก็มีความสุขในแบบที่เป็นอยู่หนูก็เริ่มสับสนเหมือนกันเพียงแต่ว่าไม่ได้มีความรู้สึกแบบไม่อยากมีความรักหรืออะไรนะคะคือ,อยากมีความรักเสมอเพียงแต่ว่าตอนนี้มันไม่มันไม่มีความสุขแบบขนาดคนมาแบบชวนคุยชวนไปนู่นไปนี่คือคุยได้แต่ว่าถ้าแบบเมื่อไหร่ที่ถูกปไปชวนไปออกเดทหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยจะยังแบบยังไม่อยากไปอะไรอย่างเงี้ยก็เว่าเรารู้สึกอะไรอยู่ก็เลยเองก็เลยรู้สึกว่าเอะหรือเป็นเพราะเราก็มีความสุขกับ ตรงนี้แต่ว่าก็อยากมีแฟนใหม่ก็อยากม,มีแล้วคนที่เข้ามาเขาเห็นว่าไ,ไม่ตรงใจเราหนูก็เลยคิดว่าหรือว่ามันก็อาจจะเป็นเพราะว่าแบบยังไม่มีใครที่แบบเออคลิกกับเราหรือเปล่าอันมีการส่งสัญญาณหรือเปล่าว่าไม่ได้บอก <laughs> ใครเลยค่ะไม่ได้พูดถึงใครเลยนะคะเพราะว่าอันนี้อันนี้เราก็เป็นการกลัวการเด็กไม่ไม่ได้กลัวค่ะแต่ว่าด้วยความที่เรายุ่งด้วยพอเรายุ่งเสร็จอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเวลาที่เราเหลืออันน้อยนี้นะเรารู้สึกว่าเราอยากเก็บ เอออยากเก็บให้ตัวเองก่อนอะไรอย่างนี้ด้วยจริงๆถ้าเกิดว่าว่างขึ้นหรือว่าแบบเจอคนที่เราแบบคลิกกันมากขึ้นก็อาจจะแบบมีโอกาสมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เยอะไหมคะมึงคุยไปเยอะไหมไมจริงๆทุกคนที่เข้ามาคือคุยกันเป็นเพื่อนกันหมดเลยที่หายหน้าหายตาไปขอไม่เด็กก็ไม่ไปรเดิกันก็เออต้องอดทนค่ะคนที่ทำไม่ปากจะตึงงวดเนี่ยจะแต่งบงกับเด็กด้ไหมหนูก็ไม่รู้ ค่ะอาจจะต้องเป็นคนที่แบบจริงๆเราชอบคนที่แบบชอบคนที่เขาไม่แบบว่าชอบเราแต่เขาไม่ได้แสดงออกมันรู้สึกว่ามันผ่าอะไรเหรอรรมันร,รู้สึกว่าต,วต,วต,วตัวตัวมันรู้สึกว่าเราเป็นธรรมชาติดีอะไรเงี้ยเหมือนแบบเราไม่ได้รู้สึกกดดันว่าเขาจะแบบเข้ามาจีบอ่ะมันเลยทําให้รู้สึกว่าแบบ เออดีกว่า,วา,าใช่หนูตอนนี้เลยรู้สึกว่าตัวเองแบบแอบโรคจิตน,นิดๆชอบคนแบบนั้นชอบคนที่แบบว่าดู <c oughs> ไม่ได้มาจีบอะไรเง<บ>ี้ยจีบแบบไม่จีบเหรอเออใช่ค่ะเออเรารู้สึกว่าเราเรา,เราเป็นตัวของตัวเองแล้วก็เป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยอันนีอย่างล่าสุดก็โอที่เราเป็นปี้เบิร์ t เดย์ค่ะปี้เบิร์ t เดย์โอ๋จริงๆก็เพิ่งผ่านวันเกิดเขามาค่ะก็อยกจะอยากับอยากกลับมา เหมือนเดิมค่ะก็คุยกันเรื่อยๆหมายถึงว่าเหมือนเดิมคือก็คุยกันในฐานะแบบคนรู้จักคนหนึ่งเฉยๆก็คุยกันว่าอัปเดตชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆเขาไม่ได้จีบเราไม่ได้จราไม่ะไม่น่าพูดเลยนะไม่รู้ค่ะไม่ได้จีบค่ะแต่เขาไม่ได้จีบอันนี้ตอบแล้วว่าไม่ได้จีบแต่ว่าถ้าเป็นแฟนจีบก็คือ แล้วแต่แฟนๆเลยค่ะ<อ>จริงๆเวลาเรามีโอกาสได้เห็นแบบคนจีนอะไรอย่างเงี้ยเราก็สวยมันก็น่ารักดีแบบเข้าไปดูคลิปเขาก็ตัดกันเขาก็เออน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยม <ๆ S 1> ันมีนิดเดียวเขามโนันใหญ่ใช่ค่ะแล้วก็แบบนี้มันจะมีความเป็นไปได้เพราะว่าเราก็โสดก็โสดอะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมือนกันยเป็นว่าพอคนมาจีนมันก็เลยเหมือนเราก็ได้คุยกันมากขึ้นหมายถึงว่าก็คุยเรื่องข่าวคุยเรื่องอะไรตลกขำๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีแบบอัปเดตเรื่องแบบผลงานเรื่องอะไรคุยกันปรึกษากันมากกว่าเขามีถามเราคือคนมาจีน ไม่มีโอ้ไม่ถามไม่ถามไม่ถามไม่ชวนไปเดทตอนนี้ชวนไปค่ะชวนไปกินข้าวไม่ไม่พูดแล้วเผื่อแสดงว่าไม่พูด แต่ว่าแบบหมายถึงว่าแบบเออพูดคุยได้มีความสุขชีวิตไม่ได้แบบฉันจะไม่มีความรักหรืออะไรเงี้ยไม่ไมีทางเป็นอย่างนั้นแน่นอนค่ะแต่ว่าแบบแบบเออก็อยากแบบอยากแบบพูดคุยอยากทำความรู้จักกับคนไปเรื่อยๆใครมาจีบคน้หญิคนก่อนใช่ค่ะจะจีบหนูต้องอดทนบางวัยรม่นฝั่งผู้ชายแบบผนจะมองแล้วแบบสวยแบบเกินเอื้อมแบบาสวยแต่แบบไม่เนี่ยพี่ทำตัวตลกอยู่เนี like ่ยค่ะ สวยด้วยตลกด้วยค่ะจีบได้ค่ะสวยด้วยตลกด้วยจีบได้แต่ชวนออกเดทอาจจะยังไม่ไปค่ะต้องอดทนด้วยต้องอดทนค่ะเหนื่อยสรุปไม่มีใครจีบแล้วอะไรนี้